คาถาอายุวัฒนะ สวดแล้วอายุยืนครูบาอาจารย์ท่านว่าใช้เสกข้าวปลาอาหารกินดีครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับและผมฝากทุกท่านกดติดตาม2ช่องทางนี้ครับอาจารย์เอก ธนกรฮวงจุ้ยรวยง่าย1แล้วก็อาจารย์เอก ธนกรฮวงจุ้ยรวยง่าย2ฮวงจุ้ยรวยง่าย2นี้จะเป็นคลิปสั้นๆ3นาทีดูรู้เรื่องเลยครับนะคราวนี้ผมฝากทุกท่านนะครับสำหรับคนที่กดติดตามแล้วใครที่อยากได้วอลเปเปอร์มือถือยันมหาเศรษฐีตรงนี้ไป save ใส่มือถือครับผมมีคาถาให้สวดทุกวันแล้วรวยนะครับแล้วก็ทุกคลิปที่คุณเข้ามาดูเราเหมือนได้ทำบุญร่วมกันนะครับเพราะว่าเงินที่ได้จาก YouTube ผมนำส่วนหนึ่งไปทำบุญครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอก ธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์ผมคืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปุรุษี108บางซื่อครับ วันนี้จะมาแนะนำครับในเรื่องของคาถาครับเผื่อใครที่ชอบเรื่องคาถาคาถาบทนี้ครูบาอาจารย์ท่านว่าให้ใช้เสกข้าวปลาอาหารกินแล้วดี สวดทุกวันครับนะเวลาสวดเนี่ยให้สวดว่าอายุวันโนสุขังพรัง นะ อาจารย์ได้เขียนรูปเอาไว้ท่านผู้ชมได้เห็นไหมดูรูปที่หน้าปกได้ทีนี้คาถาบทนี้เป็นไง คาถาบทนี้เคยได้ยินพระสวดใช่ไหมพระสวดให้พรให้ศีลให้พรอยู่บ่อยๆ นั่นแหละครับมันมีนัยยะสำคัญในหลักวิชา นะในหลักวิชาพุทธาคมในหลักวิชาไสยศาสตร์เนี่ย นะพุทธาคมกับไสยศาสตร์มีความแตกต่างกันนิดหน่อยพุทธาคมคือเอาน้อมนำเอาคำพูดหรือเอาธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ย หรือว่าเอาคำที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันน้อมนำมาเป็นคาถา นะก็เอามาใช้นะครับทีนี้ถ้าจะให้ขลัง ครูบาอาจารย์ท่านว่าเวลาที่เรา ท่องอายุวันโนสุขังพลัง นะก่อนที่จะกินข้าวกินน้ำให้ใจเราเนี่ยจับภาพพระพุทธ เห็นพระพุทธขึ้นในใจนะพระพุทธนี่คือเป็นพระพุทธรูปที่เราเคารพนับถือเป็นพระที่บ้านเราก็ได้ที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันตาตึงใจแล้วอ่ะนึกปุ๊บมาปั๊บ ครูบาอาจารย์ท่านว่าอย่างนี้ เสร็จปุ๊บพอเรานึกเห็นภาพพระพุทธลอยอยู่ตรงหน้าเรา นะหรือว่า ลอยอยู่ในใจเรานึกเห็นคำว่านึกเห็นนี่นะไม่ได้ว่าเข้าฌานอะไรอย่างนี้นะ แต่มันก็เป็นการทรงสมาธิอย่างหนึ่ง การนึกเห็นเนี่ยถ้าเราดูหนังดูละครดูทีวีแล้วเราหูก็ฟังตาก็ดูทีวีแต่ใจเราไปนึกถึง วันนี้นะ เราอยากจะไปเที่ยวกับแฟนนึกเห็นภาพแฟนชัดขึ้นมาในใจทั้งๆที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น นี่คืออาการเดียวกัน ที่อาจารย์จะให้คุณทำ เสร็จแล้ว คุณก็ท่องเลย นะพอคุณนึกเห็นพระพุทธคุณก็ท่องเลยอายุวันโนสุขังพลัง นะ3 หน นะครูบาอาจารย์ท่านว่าถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีก นะเราตอนที่เรากำลังจะทำเนี่ยให้เรานึกท่องนะโม3จบในใจ นึกท่องนะโม3จบในใจเสร็จแล้วเราก็ท่องอายุวันโนสุขังพลังพร้อมกับใจจับภาพพระพุทธ เห็นชัดแบบนี้ครูบาอาจารย์ท่านว่าเสกข้าวปลาอาหารกินเสกกินทุกวันทุกวันทุกวันสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะเขาบอกว่าศัตรูทั้งหลายเนี่ย จะทำอะไรเราไม่ค่อยได้แพ้ภัยด้วยอำนาจแห่งเขาเรียกว่า พุทธานุภาพ แห่งพุทธานุภาพ ลองเอาไปใช้ดูนะครับครูบาอาจารย์ท่านว่าเสกกล้วยเสกข้าวปลาอาหารกินเสกน้ำกินทำได้ทุกวันทุกวันทุกวันดี นะในทางสมาธิการที่เราจับภาพพระพุทธก็คือเป็นพุทธานุสติอย่างหนึ่ง การทำแบบนี้อานิสงส์ที่หนึ่งก็คือเราได้ทรงสมาธิ นะเป็นอุปจารสมาธิในเบื้องต้น นะใช้เวลาแป๊บๆแค่ชั่วอึดใจ ต่อมา บุญจากตรงนี้ก็เป็นอานิสงส์แรงด้วยบุญจากการที่เรานึกเห็น พระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ ตรงนี้นะก็จะเป็นอานิสงส์ที่จะส่งเสริมเราไปอีกเทวดาอวยพรเราเสร็จแล้วเราไล่เสกข้าวเสกปลาอาหารกินก็ยิ่งดีเข้าไปอีกในการเสกครูบาอาจารย์ท่านว่าให้ลืมตามองนะไม่ใช่หลับตานะลืมตามองที่ในจานในชามนี้หรือในน้ำที่เราจะกินเนี่ย มันมีอะไรมันมีผงไหมมันมีโลหะไหมมีอะไรที่มันกินไม่ได้หรือไม่ควรกินหรือเปล่าไม่ใช่หลับหูหลับตาเสก นะไม่ได้มองนี่คือหลักอย่างหนึ่งในการพิจารณาอาหาร เอาล่ะสุดท้ายนี้ถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับสวัสดีครับ